สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ 8 เหรียญ 5 เหรียญ ความรักมาพร้อมกับการเงินเลยนะคะ ปังๆเลยทีเดียวนะคะ 7 ดาบ The Hermit อัศวินถ้วย 2 เหรียญมาอีกแล้ว ไพ่เหรียญมาอีกแล้วนะคะ The Devil สุดท้ายนะคะ The Moon ความรักของพวกคุณนะคะ ดู เหมือนจะมีปัญหานะคะ แต่พวกคุณนะคะก็ พร้อมที่จะก้าวไปด้วยกันนะคะ เต็มใจที่จะก้าวไปด้วยกันนะคะ บางครั้งนะคะอาจจะ เมื่อครั้งในอดีตนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยมีบรรยากาศในเรื่องของการโรแมนติกมากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะ ต่างคนต่างทำงานนะคะ ต่างคนต่าง ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินนะคะ ทำงานหาเงินนะคะ จะไม่มีเวลาให้กันก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้บางทีความรักอาจจะยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อในอดีตนะคะ แต่นะคะปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ พวกคุณพร้อมที่จะให้อภัยกันนะคะ มีความรักให้แก่กัน รักและให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ พวกคุณนะคะจะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยว เดินทางไปเที่ยวไปฮันนีมูนด้วยกันนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ8เหรียญ เห็นไหมคะ ปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งใดๆที่คอยขัดขวางขวางกั้นพวกคุณนะคะ ที่ทำให้รักอาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่พวกคุณนะคะก็พร้อมนะคะ ที่จะไปด้วยกันนะคะ ขี่หลังกันไปอย่างมีความสุข โดยมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่รอยยิ้มนะคะ มีแต่ความสุขมอบให้แก่กันนะคะ ความรักของพวกคุณนะคะ สามารถที่จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงแม้อาจจะติดขัดขลุกขลักบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ให้สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ 5 เหรียญ ณ ตอนนี้นะคะ คุณนะคะ เหมือนพวกคุณ เอาอกเอาใจนะคะ มันคอยดูแล นะคะ ความรัก มันคอยดูแลความห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ มอบแต่ความสุขให้แก่กัน เป็นความสุขให้แก่กันและกันนะคะ 5 เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง สิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ 7 ดาบ เหมือน คุณรอคอยนะคะ คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่าง คุณรอคอยบางคน คุณรอคอยบางเรื่องนะคะ ที่ บางทีมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ บางทีมัน เหมือน คุณรอคอยความสุขความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ ที่เป็นรักที่มั่นคงจริงๆนะคะ คุณ ยังรอคอยอยู่นะคะ คุณอยากให้ความรักครั้งนี้นะคะ มีความมั่นคงนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นไพ่ดาบแบบนี้นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ The Hermit ความรักของพวกคุณอาจจะไม่หวือหวานะคะ แต่อยู่ในใจเสมอนะคะ อาจจะด้วยเรื่องงานนะคะ ต้อง ทำงานต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างเก็บเงินนะคะ สร้างครอบครัว สร้างฐานะของตัวเองนะคะ บางทีมันก็เลย อาจจะหรือไม่ก็บางคนอาจจะไปเรียนต่อไปอบรมไปศึกษาต่อนะคะ มันก็เลยทำให้อาจจะยังไม่มีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่นะคะ ใน ก่อนเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะคุณได้รับ ความรู้สึกดีๆนะคะ คุณได้รับของขวัญบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คนของคุณนะคะมอบให้กับคุณนะคะ ความรักความเอาใจใส่ความ เอื้ออาทรดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เติมเต็มความรักให้แก่กันหรือแม้กระทั่งของขวัญนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ข่าวดีนะคะที่ เขาอยาก ที่จะบอกกับคุณนะคะมอบให้กับคุณนะคะ ไพ่อนาคตนะคะ2เหรียญ ไพ่ของการเดินทางนะคะพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันไปฮันนีมูนนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะพวกคุณเหมือน ต้องการที่จะ ไปเรื่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆดูใจศึกษานะคะ ระหว่างนี้ก็ คือเติมเต็มนะคะความรักความหวานความโรแมนติกให้แก่กันงอนง้อกันบ้างนะคะในบางเวลานะคะ แต่นะคะพวกคุณหวังที่จะให้นะคะ ไม่ใช่หวังนะคะ ความรักของพวกคุณนะคะจะดำเนินไปนะคะเรื่อยๆแบบประคับเหมือนแบบประคับประคองให้ความรักมันดีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะประมาณนี้นะคะ ปัญหานะคะและแนวทางแก้ไข ปัญหานะคะอาจจะอยู่ที่เสน่ห์ในตัวคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะคะ มีแต่คนอยากเข้าหาอยากมาคุยด้วยนะคะชาวราศีตุลนะคะ เพื่อนเยอะเหมือนกันสังคมนะคะมันก็เลยทำให้คุณจะเป็นที่โดดเด่นนะคะคุณจะเป็นที่ จับตานะคะ เหมือน คุณจะดูดีมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ อิทธิพลรอบข้าง ไพ่ The Hierophant นะคะไพ่ของการให้อภัยไพ่ของการปลอบโยนไพ่ของการ healing เยียวยาจิตใจนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ ใครทำผิด พลาดพลั้งไปนะคะก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ หรือไม่ก็ความรักครั้งนี้ของพวกคุณนะคะ บางคนบางท่านอาจจะไปโมไว้ก็ได้นะคะมันก็ ทำให้ เพื่อช่วยให้ความรักของพวกคุณนะคะ ไปต่ออย่างมีความสุขนะคะดำเนินไปอย่างมีความสุขนะคะ The Hierophant นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกคุณขอให้พวกคุณรักกันซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคุ้มครองปกป้องพวกคุณอยู่นะคะ ความคิดภายในใจของคุณนะคะ คุณอยากเติมความรักนะคะคุณอยากเติมคุณอยากเอาใจใส่ความรักครั้งนี้มากมายเหลือเกินนะคะเพราะว่าดูเหมือนคุณจะคลั่งรักเขามากๆนะคะ คุณจะคลั่งรักแฟนของคุณมากๆคนของคุณมากๆนะคะชาวราศีตุลนะคะ มันก็เลยเหมือนคุณ เป็นนักรักนักรักก็คือนักรักรักแฟนตัวเองนะคะรักคนของตัวเองนะคะ เติมเต็มความรักความเอาใจใส่ความดูแลนะคะความจริงใจนะคะต่อกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะฮันนีมูน ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะคะ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ด้วยกันนะคะอาจจะเป็นช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะหน้าหนาวนี้ไปเที่ยวนะคะไปฮันนีมูนเติมเต็มความหวานความรักโรแมนติกให้แก่กันนะคะพวกคุณมีความรักนะคะโรแมนติก มากๆเลยนะคะชาวราศีตุลนะคะความรักของพวกคุณ สุดแสนที่จะโรแมนติกมากเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูไพ่นางฟ้านะคะไพ่ออราเคิลอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ความรักดีเหลือเกินนะคะ อาจจะมีไพ่เสียแค่ ตำแหน่งนี้นะคะสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ มันเหมือนตอนนี้ได้แค่คิดนะคะ ได้แค่คิดว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะในตอนนี้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะความรักของพวกคุณนะคะโรแมนติกมากๆนะคะหวานมากๆนะคะ ว้าว It is safe <laughs> ขออภัยนะคะ It is safe for you to love นะคะ อย่ากลัวที่จะรักรักครั้งนี้ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะชาวราศีตุลนะคะรักครั้งนี้ปลอดภัยสำหรับคุณนะคะหวานมากๆนะคะ เขาเห็นไหมคะเขาคอยดูแลห่วงใยคุณอยู่ใกล้ๆเลยทีเดียวนะคะ ว้าว this could be the one คนคนนี้คือคนที่ใช่ของคุณ ที่สุดแล้วนะคะคือคู่ชีวิตของคุณแล้วนะคะคนคนนี้นะคะ ใช่แล้วนะคะคนคนนี้นะคะชาวราศีตุลคนที่ คุณคุยคุณคบตอนนี้นะคะคือ ตัวจริงของคุณแล้วนะคะ เทพคิวปิดนะคะ พรหมลิขิตนะคะ ประทานมาให้กับคุณแล้วนะคะคู่แท้ของคุณนะคะ คู่แท้คู่สร้างคู่สมนะคะ Let go of control issue นะคะ ขอให้คุณนะคะ ให้สถานการณ์นะคะ ดำเนินไปนะคะ ตามครรลองของเขาที่ควรจะเป็นนะคะ รักก็รักนะคะ ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ ทำให้เป็นแบบธรรมชาติ ไม่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไป คอยควบคุมนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะคะ รักก็คือรักนะคะ ห่วงใยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ไม่ต้องมีอะไรแอบแฝงนะคะ ไม่ต้องมีอะไรแอบแฝงนะคะ ความรักครั้งนี้ของพวกคุณดีมากๆนะคะ มีอะไรก็คอยอภัยซึ่งกันและกันนะคะ จะเจอปัญหาเจอ เรื่องอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจพวกคุณนะคะ ก็ขี่หลังกันไปนะคะ ไม่ปล่อยกันนะคะ แน่นอนนะคะ สร้างแต่ความสุขให้แก่กันนะคะ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงขอให้ชาวราศีตุลนะคะ มีรักที่ดี รักที่จริงใจ รักที่สมหวังนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ